เป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือเกม ถ้ามึงชนะกูได้กูให้ห้าร้อยเลย
ห้าร้อย
เออไม่ต้องพูดเยอะ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ sixty-nine Review อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมารีวิวของเล่นนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวเครื่องออกกำลังกายไปนะครับ ยอดวิวนี่แบบเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับ ในอนาคต วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง sixtyninesport กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือ และนี่นะครับก็คือเกม และนี่ก็คือเฮ้ย และนี่ก็คือของเล่น hammer อะไรสักอย่างนะครับ เพราะมันเป็นค้อนนะครับ เอาเป็นชื่อภาษาไทยดีกว่านะครับ ก็คือเกมทุบหัวนะครับ เป็นของเล่นที่เอาไว้คลายเหงาคลายเครียดในช่วงนี้นะครับ อยู่บ้านเบื่อๆว่างๆ เล่นกับครอบครัว เล่นกับเพื่อนกันนะครับ เนี่ยมันจะมีค้อนไว้ตีหัวกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัสดุกันครับว่าจะเป็นยังไงพัสดุของมันนะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ พลาสติก เอ บี เอส อะไรสักอย่าง ดูใกล้ๆ นี่ไงสีสันลวดลายอย่างเฟี้ยว ฐานเป็นสีเหลือง มีสองฝ่ายนะครับ ก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีค้อนเป็นยางอ่อนๆ บางๆ วิธีการเล่นของมันนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ แค่กดปุ่มนี้นะครับ เนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะตีลงมานะครับ มันไม่ใช่แค่กดอย่างเดียวครับเนี่ยเกมนี้มันต้องใช้ไหวพริบความไวในการกดด้วยนะครับ ถ้าแบบเพื่อนเรากดมาเงี้ย เราต้องหาช่องทางที่แบบสามารถไปตีมันได้เนี่ย ตีเข้าหัวมัน ปึ๊บปึ๊บ เพื่อให้มันเด้งออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วิธีการใส่นะครับ ง่ายๆเลย จับหัวมันไว้ นี่ มันจะมีตัวล็อกเข้าด้วยกันอยู่ใต้หัวกับฐาน แล้วก็จับมันมาเข้าล็อก อย่างนี้ นี่ เรียบร้อย เนี่ย ถ้าเรากดตีอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีโล่ป้องกันนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมีวิธีที่แบบเล่นให้มัน advance ขึ้นมาอีกนะครับ เราจะไปท้าเพื่อนกันนะครับ เต้ย และนี่ก็คือเต้ยเพื่อนผมนะครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราจะเล่นยังไงมีกฎกติกาอะไรยังไงมั่ง
ก็แค่กดเงี้ย ตีให้หัวกูเด้งออก
อ่ะ
ถ้ามึงชนะกูได้กูให้ห้าร้อยเลย
ให้
ง่ายๆ
ห้าร้อย
เออ
อ่ะมึงพูดแล้วนะ
เออ
อ่ะแล้วถ้าเกิดกูแพ้
ไม่ต้องทำไร กูชนะ สะกดคำว่าชนะเป็นปะชอนอนะ
อ่ะงั้นก็ตามนั้นก็ลองดูอ่ะแต่ถ้าเกิดกูได้ปุ๊บ
ชนะ อืม เออ ไม่ต้องพูดเยอะ กดมา ห้าร้อยไง สัญญาคือสัญญา
โอเคเอานะ
เอายัง
พร้อม
เราจะทำตามสัญญา
ของเล่นร้อยกว่าบาทอืม
โอเค เออพูดนะ
เดี๋ยวดิ นี่อีกด้านดิ
อุ้ยตั้งห้าร้อยเนี่ย
อยากเสียตังค์ว่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับของเล่นชิ้นนี้นะครับก็สนุกนะครับที่ได้เสียตังค์นะครับ ของเล่นก็ราคาประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทถึงสองร้อย สามร้อยนะครับก็ร้านค้าออนไลน์มีทั่วไปนะครับ Shopee Lazada นะครับผมสั่งมาก็ร้อยกว่าบาทครับก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับช่วงนี้มันก็อยู่บ้านเหงาๆไม่มีอะไรทำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบเข้ามาดูจนจบนะครับฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับเสื้อบอลที่ดีคือเสื้อที่คุณนำมาใส่ สวัสดีครับ
คะแนน